ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
นวดไฟแรกแล้วไง
สับไปเรื่อยได้เหรอ
พูดถึงผมด้วย
งัดมันอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ลูก
ก็มันจะได้มีคนเล่นในไฟด้วยไง
เออแล้ว
ในไฟมันน้อย
เออฟังอีกแป๊บนึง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  เออพอแผนที่กูเล่นเมื่อกี้แล้วถ้าเกิดมัน work แล้วเราจะกลืนสุดอ่ะ มึง กลางกล่องมึงถอยออกมานะแล้วใครที่มั่นใจจะไปลำกลางกล่องอ่ะ มึงก็ตะโกนบอกเพื่อนนะว่ามึงจะลำเองอ่ะ แล้วมึงก็ลำคนเดียวลำสองคนไปเลยไม่ต้องเกินนั้นอ่ะ
ไอที่พูดนี่คือเราต้องเล่นตอนนี้เลยนี่ใช่ไหมไม่ใช่วงแคบใช่ไหม
ใช่พี่
ไม่กรณีวงแคบก็กลางออกไปได้เราก็อยู่แค่โซนเราเนี่ยแหละรอเบิร์ดไม้อย่างเดียว
เล่นไหมเพราะว่าเลวิตน้อยกว่าเรานะ
ไม่เฟด
ไหนเลวิสไหน
ไม่มึงไม่ต้องรีบเล่นถ้างั้นมึงเล่นวงนัวเล่นแบบที่กูบอกอ่ะไม้ก็เล่นแบบที่กูบอกเลย
นะวงไอวงนัวเพื่อนมาชุบ รอบนอกนะอย่าจุ่มกลางกล่องนะ
ไอ้ไม้ห้าด้ามมึงบ้าไปเลยนะ
ไม้โปอ่ะแล้วนั่นเลยดีอ่ะ
ได้พี่ผม
อันนี้คือจุ่มเลยแบบว่าชุบเพื่อนเลยใช่ไหมพี่ให้ปืนยิงล้มเอา
เออมาชุบเพื่อนฝั่งเราเลย เก็บสไลด์ลำไว้นะเก็บสไลด์ลำไว้ก็อันนี้เพื่อนยิงไม่ได้
มึงหันไปมุมร้อยมึงก็อย่าหันไปทางนั้นนะ
ไอ้ถ้าตอนวงนัวถ้าไม้อยากเปิดเลยนะแต่คนอื่นไม่ต้องตามนะเข้าใจปะปล่อยไม้ไปลำไปเราก็อยู่โซนเราเหมือนเดิม
มา
ชุบฝั่งเราบ้านเราด้วย
จุ่มเลยนะ
ชุบฝั่งบ้านเรานะ
ปืนยิงเอา นั่นชุบพร้อมนะ
เขาตายวงหนึ่งเลย
ระวังโดนบูทนะ
จะตายแล้วบอกนะ มันจะชนแล้วนะ
ล้มนะ
เปิดเลยไม้เปิดเลยไม้เปิดเลย
ตาย
เล่นไหวเล่นไหวมาเล่นเสียงกูเล่นตรงเสียงกูมาเล่นตรงเสียงกูมีดมาเล่นตรงเสียงกูไว้มีดไป ชุบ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 
ชุบเพื่อนด้วยเฟด
ชุบนี่ชุบกูชุบกู
ชุบเพื่อนเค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 ชุบเพื่อน
สวยสวยไม้บ้าไปไม้บ้าไป
เคเราเพื่อนมาชุบเคเราเพื่อนมาชุบ
ไหนเขามาปิด
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิมาชุบเพื่อนดิ เคชุบเพื่อน
เฮ้ยไม่ชุบเพื่อนนะ เฮ้ยไม่ชุบเพื่อนนั่นเนี่ยเฮ้ย
เป็นตัวชุบหน่อยเป็นชุบหน่อยเคสเป็นชุบหน่อยเป็นชุบหน่อยเป็นมีด
เอ้ย
เคสเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไอ้เหี้ยศพเพื่อนไม่มีตรงกูเลยฮัลโหล
ตาม
ฮัลโหลศพเพื่อนไม่มีตรงกูเลยฮัลโหล
เคสเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบ
ให้ชุบให้
เขาชุบอยู่
ตาย
ยัดไม้ยัดไม้ไม้ไม้ตายไม้ตายไม้ตาย
ปิดตัวชุบด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผักกู
มีตาบิน
กู
เคสเปลี่ยนมีดได้เคส
กูอยู่นี่เฮ้ย
เล่นมีเยอะเล่นมีเยอะเล่นมีเยอะ
ตายตายตายไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
เจนเจนเจน
ลืมกู
จะโดนเยอะจะโดนเยอะจะโดน
ตาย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 
ตายตาย
อ๋อเฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย
ไอ้รถตัดอ่ะ
เรียกเก็บเรียกเก็บ เรียกอยู่ไหนอะ
ผมนอนตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ เออพวกมึงเห็นทุกอย่างยกเว้นเห็นกูเนี่ยแหละ
ไม่ไอเลี้ยวมันก็คือเองให้พี่ขอแผนต่อไปไง
อ่า
ให้เองดูมุมรอบ
ผมก็นอนตั้งแต่ต้นอ่ะ
มันออกสนามไปดูอ่ะเตะบอลเนี่ย
แต่ตอนแรกแอบล้ำนิดนึงอยู่ แต่ไม้บ้าอยู่เมื่อกี้ กูต้องถ่ายรูปยังไงวะ
นะไอ้ใครนะดิแกนอะเช็คชื่อกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผิดพลาดอะไรขอโทษด้วยครับ
เช็คชื่อหน่อยมันแดงเช็คชื่อก่อน
โอ้พี่ทำไมผมไม่ค่อยได้ยินใครพูดเลย
ตังกวย ไอ้คนที่เข้ามาใหม่ใครนะ ต้องเปลี่ยนบ้านเพราะ
ลูโบอยู่ไหนล่ะ
บ้านไหนว่างบ้างอ่ะมันมีบ้านโฟกบ้าน
พี่เลี้ยวไม่ใช่
ไอ้มันนี่คนนึง
อยู่บ้านเซต้า
ในบ้านกูเนี่ย
งั้นดิแกนมานี่ดิแกนมานี่ดิแกนมาฮู
เอ้ก้าวอยู่บ้านกูนี่แทนใครอ่ะ
ได้ยินแต่เสียงพี่เซต้า
ไปบ้านกูหรอ
คืออะไร
เราอยู่บ้านใครอ่ะ
ดูชื่อเลยนะไปดู
เอ้ยรอนอยู่บ้านใครฮัลโหล
นู่นไงยกมืออยู่นั่น
ไอ้ก้าวบ้าน
ไอ้บีมันพูดไม่ได้ ไอ้บีทมันปฏิญาณไว้ไงว่ามันโตมามันจะเลิกพูด
เดี๋ยวให้เราจับกลุ่มไปเลยบ้านอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไอ้อย่างงี้ไปก่อนก็ได้
ผมชุบพี่แล้ว
ก็เห็นเลี้ยวจะคุยจะไปคุยที่ไหนที่แลนด์
ก็เดี๋ยวคุยแลนด์แหละแลนด์แต่คุยเรื่องไฟ
ใครไม่อยู่แลนด์ไหม
เดี๋ยวคุยเรื่องไฟเมื่อกี้ก่อน
น่าจะเบลล่างหมดป่ะพี่
ดีป่ะดีป่ะ
เป็นเบลล่างพี่
ผม
เอ้ยผมอยู่ท่าเรือ
ไม่ได้ไฟเรื่องไฟเมื่อกี้ก่อนคือเมื่อกี้มึงจำภาพไว้มันเล่นดีแล้ว
นี่ผมอยู่แลนด์
คือพยายามเล่น pattern นั้นตลอดได้ยินปะได้ยินปะคือพยายามเล่น pattern นั้นตลอด
ไวจัดพี่ใช่มันไวมากอ่ะ
แล้วแบบเมื่อกี้ไม่เบิ่งของ
ใครทำอะไรคุยกันแค่ง่ายๆไหมมึงจำแบบบ่อย
ของใครจะเบิกไหม
ผู้ชายเป็นนิดเดียวนะ
มี
แค่สาม
เกาะได้ไหมเกาะอย่างเดียวนะ
ก็นั่นแหละไปเบิกกันเลี้ยวเลย
ลงดันกี่โมงลงดันกี่โมง
มาเบิกมาเดี๋ยวประชุมก่อนเดี๋ยวใครที่ไม่ได้เบิกของไปเจอแลนด์ใครเบิกของมาเนี่ย
เบิกเองดีกว่า
ใครทำอะไรเสร็จแล้วไปเจอ
ผมอยู่ตกปลาน้ำลึกอ่ะ
เดี๋ยวอุ้มไป
781เกาะ6ตัว
พี่แกนอุ้มได้พี่
นี่น้อง
781เกาะ6ตัวครับ
1371เพจ14เกาะ17 1371
พี่อุ้มผมดิพี่ไม่ได้อุ้มผม
เพจ14 AD 2อันละ
เดี๋ยวเขาไปเบิกที่นึงกันเลยพี่เดี๋ยวเขาไปเบิกที่
AD 2
มาอยู่ตู้
เป่าอะไรนะ
1371
แทน
ว่าไงพี่
ตัว W กดไม่ติดเนี่ยกูเร่งกูเมื่อกี้กูโดนจับ2รอบแล้วไอ้เหี้ย
คีย์บอร์ดมันพัง
กูซื้อคีย์อันนี้คีย์บอร์ดใหม่
ใช่เหรอ
เออโว้ย
7นะพี่แล้วก็ AD 8 AD 6 1332
คีย์บอร์ดปุ่มยางเชื่อผมดิ
ฮัลโหลครับเธอไว้เดี๋ยวไปเขาเบิกของอยู่
โอเคครับเธอ
เธอไหนเดี๋ยวพี่เลสผมเอาเกาะ5เพน2 387ครับพี่
ความจำกูว่ายิ่งดีๆอยู่เอาเฮียอะไรล่ะพูดสิเฮ้ย
อ๋อพี่เลด
ครับเธอแต่พอคุย
เฮ้ยใครลงอะไรอ่ะ
ไปแทนคุณไปก่อนนะ
อ๋ออะไรวะน่ะ
อ๋อผมก็ได้พี่เหลียวเกาะ10ตัว
มีคนบินนี่
397
โลโลโล
พี่เมะ
คนนี้คุณไหมพี่กสิบที่พี่เคยไปโดเนทใช่ไหม
อ๋
อไม่ใช่หรอ
ไปล้อมน้องอ่ะ
เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว KSOC กันด้วยนะครับ